ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวรัชดาพร แซ่ย่าง ตำแหน่งครู คศ.1 โรงเรียนบ้านสันติสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวรัชดาพร แซ่ย่าง เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 146 หมู่ 3 ตำบลป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านขุนกำลัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปงรัชดาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเริ่มรับราชการในการดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ณ โรงเรียนบ้านกึ๊ด 30 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับคศ.1 รวมอายุราชการ 9 ปี งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ได้แก่ ปีการศึกษา 2565 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนประจำกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาต้านทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุม คุณธรรมจริยธรรม และลูกเสือสำรอง รวม 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับผิดชอบ 1. ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 2. ครูเวรประจำวัน 3. ครูผู้ดูแลระบบ SET นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ หรือแก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์ สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยการนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาและของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการครองตน ทั้งกาย วาจา ใจ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีของท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรม และการนำพานักเรียนถือปฏิบัติ โดยกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสร้างความตระหนักให้แก่ผู้เรียน ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตน ในการดำรงชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ข้าพเจ้าประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภูมิใจและความศรัทธาในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรม ตามที่ทางโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทในความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบัง และไม่ได้รับหรือแสวงหาผลประโยชน์และสิ่งตอบแทน มีความเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน หรือผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และให้การช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือต่อส่วนรวมอย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดผลประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม